สดมนความเพียรครั้งที่67 EP ที่2อทับ3ค่ะบทที่สิบทสดมหาสมัยสูตรเอวัมเมสุตังเอกังสมัญญางพระควาสเกสูริหาตติกับปิละวัตุสมิงมหามณีมหาตาพิขูสังเกตนตัดทิงปัจจมาเตหิพิขูตะเตหิ ส er ัพเพเหวะาราหันเตหิทัสหิจรูกะทะตูหิเทวตาเยปุเยนะธนิปติตาคงติพระขมันตังทัศนายะภิกขุสังคันจะอัตโคจะตูนนาสุทธาวาสิกายิกานางเทวานางเอตตัถโเสียนยังโหปะขวาสาเกสุวิหารติกัปิลวัตถุเสมิงมหาวนีมหาตาภิกขุสังคีลัสัตทิมปตะเตหิภิกขุเตหิสัพเพเหวะอาตระหันเตหิทัสหิจรูกะทะตูหิเทวตาเยปุเยนะธนิปติตาคงติพระขมันตังทัศนายะภิกขุสังคันนนนะะะมมยยัปิเควา เจนุปสังขเมยามาอุปัสังอุปสังกะมิทวาพระครตบโทันติเกปันเจภะหาทาพาเสืยามาติอาจะโหตาเทวตาเซยะทาปินามาภารวาปุริโซสัมมจิตังวาพาหังภาษาเลยยะภาษาลิตังวาฟังสัมมิงเชยยะเอว่มีวะสุทาวาเซสุเทเวสุอันตะังหิตาพระครตโปุละโตปาตุระหังสุ ตาขูวาตาเทวตาพระเาวันตังอาพิวาททตวาเอกมันตังอัฏฐังสุเอกมันตังทิตาขูเอกาเทวตาพระเวาโตสันติเกอีมังคาทางอภาสริวหาสมโยปวานสิมิงเทวกายาสมาคาตาคาตามหาอีมังธรรมะสัมัญทักขิตายะทักขิตายะวะอปราชิตาสังคันติอัฏฐาขูวาปาเทวตาพระเวาโตสันติเกอีมังคาทางอภาสริจันทร์ที่าโบสมาหังสุติตังอัตโนอุชุกมากังสุสาติวะนิตานิขาหิตวะอินทริยานิรักขันติปันเจตาติ อาจะโคว่ปราตีวตาพระครวต,ตัสัาตาสาตาสนติเกอีมังค่าทางอภาสีเชตวาคีรังเชตวารีครั้งอินตะกีรังอุหะจะมะมีชาติเจรันติสุทามิมลาจะพุมาตาสุทันตาสุรุณาคาะที่อาจะโคว่ปราเทวตาพระครวนโตสันติเกอีมังค่าทางอภาสีเยเกจิพุทธังสันังขตาสีนาตีเมรสันติอภูมิอภัยญะปูมิอปะหารมนุษสัง เอหังเทวกายังปริปุรีสันติติอัตคุสขภาวาภิกขุอามันเตสิเยปูยนาภิกคเวทัตถุโลกธาตุสุเทวตาธานิปฏิตาโหนติตถาคตังทัสศนายะภิกขุสังคันจะเยปิเตภิคเวอะหิสุงกติตำมะทานังอภรณ์ตัวธรรมะสังพุทาเตสัมปีพคะวันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปฏิตาอะหิสุงเซยธาตุปิมายะหังเอตาระหิเยปิเตภิคเวอะภิอมิ ขะวิส <chat> e ันติอนาคตมัทานังอรหันตัสัมมาสัมพุทธเตสัมปิภะควันตานังเอตัปปะระมาเยวะเทวตาตันนิปติตาขะวิสันติเซยะทาปิมายัหังเอตาระหี่อจิคิสามิภิกขะเวทิภวกายานังนาไมนิกิติยสามิภิกขะเวเทวกายานังนาไมนิเทสุสามิภิกขะเวเทวกายานังนาเมตตาคุราถาสาธุการมัณฑิโกธาภาสัมิติเอวอมพันเตจิโกเตภิกุขะวาตุวปัจจโสุญปะฆาวะเอตัโวตระ สีโลกามนุกัสสามิยะเจปุมมาจัตัสิตายเยสิตาคินิคาผาแดงบริณฑิตาสมาหิตาปุถุไสหามันลีนาโอหังโลมหังสายพระสัมพุนโอทาจามณัชชาสุทาวิกัสันนาปนาเวลาปิโยปันจัคเตนะตะวาวะนีกาเปวะนีกาเปะและวัฒเวตัตโตมันติสิศธาซาเกะราสีนาตีเทวกัรยาพิกันตาเตวิชาณธาปิภูเตจะตภะมะกลุงทุตวคุทัสสาสาสนาเตสางตะตัละหุยานางอมนุสยานะทัศนังอะเปเกจตธรรทัคุนท่หัสสังอัฏฐาสาตาลิง สตังเอีเกสหัสสาวุสานางมัทสุงเอเปเกะจะมัทคุลพิสาสัตตาพิสาสภาคุตาอุงตัญจาศพังอภิญัยยวะกิตวาจักุมาตตโตมินทิจตถาสาวกีทัตศนีลาเตเทวกายาพิกันตาเตวิชาณธาภิกขูเยวุหังกิบุษานิธิราหีอนุปปสุสตสสหัสสาวะยะภาภุมมากาปิละวัฒวาอิทิมันโตชุติมัตัววันณมตัสสีโนโมทมานาทิกรรมุธคุณังตมิจิงวงนาง สหัสสายะมวตายคานาตตะวันนิลุอิทิมันตูชุติม <us> ันตูวัณวันตูสัตสีโนโมธมานาพิกะมุงพิฆุณังสมิติงวนางสาตาคิลาจิสหัสสายคานาตตะวันนิลุอิทิมันตูชุติมันตูวัณวันตูสัตสีโนโมธมานาพิกะมุงพิฆุณังสมิติงวนางอิเจเจโซและสหัสสายคานาตตะวันนิลุอิทิมันตูชุติมันตูวัณวันตูสัตสีโนโมธมานาพิกะมุงพิฆุงนางเวสามิตาปัญจสตา ยค้านานะแต่วันนี้หนูอิติมันโตชุติมันโตวันนันโตวัสีโโมธรรมนาพิการมพี่คุณนางแต่มิติว่านาคุมบิโรราชาขิโกุณลักษณะนิเวศนัสนคืโยนาาตัสพสังเตานางไปยิบาติคุบพีโรราชาขิโกตปาคะแม่จิงว่านางคุณลิมันจาดทสรงราชาตโทภาษาสติคันทัพพานังอนิปติมหาราชยุตติโสตตาปิตาสาพระวอินทนามามราภารายที่มันโตชุติมันโตวันนันโตวัสีโโมธรรมนาพิกามพี่คุณางแต่ ทัะกินันจติสังราชาวิรุณโหตาปทัตติคุ้มพันนันังคณิปติมหาราชากสิณโสมกตฏาปิเษสาวพระโอิญชนามามหาคณาอิทิมันโตัุทีจะมันโตวันันตัวสสินโอมุทมานาปิกรรมุพิคุณาสมติงมนังปัจจิ้มันจติสังราชาวิรุฬโัวตาปทัตตินาคานังคณิปติมหาราชากสิณโสมกตฏาปิเษสาวพระโอิญชนามามหาคณาอิทิมันโตัุทีจะมันโตวันันตัวสสินโอมุทมานาปิกรรมุพิคุณาสมติงมนัง กุตราชจารที่สังราชาคุเมโรตัปปะทาสตินะคะนาคะทีปติมหาราชจะสูงกุตาป็นาสาว่าอินทนามามหาคราอีทิมันตตวิจิมันตตวัามันตัศนโมธมนาพิก่รมุขคุังันติจริมวังกุลิมาทิสังสัศนตโทัคคีเนะวิรุณโกบัต ทีมีนัวิรูปปักคเวรุอุตลังที่สังจัตตารูเตมหาลาชาสมันตาจตตุรูทีสายธาตมนาอัตังคูวันีกาเป็นวัตเวเจสังมายาวิรูทาสาอาคูวันจันิกาตถามายาโคเกนุเวเกนุจะวิภูพิโตตะวิภูจะวิภูโตสหจันทนุกามวิเโทจะกินมาดุเนีมาดุจะกป่านาคูอุตมันดูจะเทวสุโูจะมาตุลิจิตตะเตานุติคันทพโลนารนชาตระพู อาคูปัญจจเโขเจวะติมขะดูสุริวัชสาเอเตตเนจารานุกันทัพพาสหะราชุพิโมธมานาภิกามังภิกขุนางสมิติงมืนางอาท้าคูนาภาษานาคาวิสาราจัฮัตจิกากัมพระรัศตลาอาคูบยาคาสหะยาติพิยยมุนาทัตลาท่าจะอาคูยะอาคูนาคาสัชโนเอราบโนมหานาคูสุภาคัสสมมติมือนางเยนาค้าราเชีสหสาหารันเจติพาวิซาปักคี วิสุทธิจักุูเวหายาสาเตวะนัมชปัตตาจิตลาสุปันนาอิกเกิเตขนามังแะพยายามตถานาครา,าชานะมาสิสุปัน,นาตูเกมมะกาสิพุโทโธสันหาหิวาจาหิวะหายันตานาคาสุปันนาสัรมะกลางพุทธทางจิตตาวาชิระหัตถีนะสัมทางอสุราทิชาฮาตโร วัสวัตเสตีพิมันตุนิสสีนูกาลกันชามหาปิมาอัศราวีขันสาสหมเปาจดเวปาเปจุดเจดิสุดิจากประธาราทูนัมุทิชาตตันจากพระิุตานังครับพีเวโรจนาบากาชนะหินตะวนพรลิมเสนังราหุมุพัททมุ่พัททมุงจมโยคานีพัททันตีพระสวนงสัมปชน อาภูเดทีว่าปัทวีจะเตโจวันโยะทาคุงวัุนาวัลุนาเทวาโสโมจ่ะยยัญาสหะเมตตารุนากายิกาอาภูเทวันสิโนทัสิจินเสสะทากายะสปีนาน้าตาวันิโนอิที่มันตัวชี้จิมันตัวแะวันตัวสิโนมุธมนาพิกามุขิคุณังสมิติโนนางเวนทูเดทีวาสัฮาลีจะสมาเะทีวียามาจันทสูปนิสาเทวาจันทมาภูปุรักิตาสุริยสุนิสาเทวาสุรเบมาภูปุรักิตาหน้ขัดตานิปูรักิตวาอาภูมันทวราหกา วสูนาัชีโทสักกูพาข้าบูดินทันโถพระเจเจกระาการอย่างพพนานนะตัวนี้นอิทิมันตุคิดจเมือนะวัดวันตัสีนวลถามานาพิกามันคือพนังมิงว่านางทาูท้าคูทีวะชะละมักคีสขาือวะอริษกาจะโรชาจะอุมาปุกเนภ่าสีนวัลนาาธรรมาจะตุกตาจะนี้ชะกาทุเรียุจราคูพาวจะนีสีน

ิีธาปะทูศิกาอาคูอาคูมโนปะทูศิกาอาคาคูฮันะยูเทวาเยจโรหิโตมาสีโนปาราคามหาปาราคาอาคูเทวาศสีโนทาเจเตเตตากายาสเวนันตัวนิลงที่มันตัวทีจะมันตัวเมื่วันตัสศศีโนมุทมานะเพืกรรมพี่ภุนางสัมพิทิงวนางสุกากระลุงหาลุนาอาคูมีคณะชาสหโอทาตะคายาหาปามุคาอาคูเทวาวิจักนาสถาวมตาหารักษามิศกาจ๋าเนศสีนุลท่านยังอาคาปชนูทิโอทิสาพรอภิวัตสติ สัตเทตเสทากายาสัเพนาตตวณีนอิทิมันตชจะมันตูวัวันตูสัตินุมธมานาภิกกมุทนางสตริงวะนังเคมีอาตุิตายามากัจกาจะยัสัตินุมสัมพิจารณามสิฐานโชตินามาอาจะอาสวานิมานตัตินุอมคูอาาคูปะนิมิตาสัตเตเถระทากายาสัพเพนานตตะวีนุอิทิมันตูชุติมันตูวันวัน สัตเทเท่วนนี้กายาสัพเพนานะตวนี้นู่นนามันว่าเยนะอาคารจุงีจันดี ตทธาสหะุติชาติมัคีนาโอคตินอมนาวังพักคกณโมคาตระนาคังจันทังวาสติอาสิตาติตางสพรามาพระมัตูดาปุตตาอิเทมาตูสหสันนังกุมารโติสชยะโซปาคสิมิติงวนาสหัสพรามาดูกาังมหาพรามาทิติจติอุปปันทิติมันตุพิตมาการโยยะสีสุหัสสีทาอิสละอาคูปัญจีกวะสปติโนเตสันจะมัชตูอาคาฮาลิโตปันวิโตเตจัสัพีกันเตจเทเทเวจะพามเกงมัลเีนาอภิการมิปัสสะกัน มันที่ยังมีพัะคณะถรปมะธาราเีนัพันธมู่สำมันตาพระวารีถามาวูมุติธรรุจนอิทิตรรมมหาเจนกันหาเจนงอภพตยิปานีนาตระมาหัดจะตะนกตาวาเพีระวังยะทายุูิสกูมีถึงท่านใยันตัวสิิชูจะท้าสุปัจจุทาวติสังขุทูัียาวสีตันจะอัพังละพินยะอวัจจตวาตะคุมาตะตัวมนิชิตาสามวเจิาเนีละเตมาลาเนีนาพิกันดาเจวิการาน่ากุโสร เตจัตตาปะมักกะลุงสุตวาพุทธะสาสานังมีตระเคหิปากามุงในสังโรมันปิอินทิยุงสัพเพเตวิสสังขามาพยาตีสังจะสิโุนโรทันติสหะปุรตหิสาวกาเตทานีสุตาติบทที่สิบห้ามงคลจงวานใหญ่สิลิสิจิเมตเตจชูชายาสิทธิมิหิทิมหาคุณาปลิมิตะภูมยานธิการลัสสัสพันตรายญาิวารณนะสมมทัสสะพระคุบจุบวรคตตัวสมมาสัมพุทธัสสะวัดติงสมมหาโพลิสลักขณะนุภาวินะสีตยานุพยัญชนะลุภาณะ อตุตาลสัตมังคะลานุภาเวนะสัพพันนั่นเราสัญญาณนุภาเวนะเือตุมาลานุภาเวนะท่าสัปปาลมิตานุภาเวนะทัาสัอุปปาลามิตานุภาเวนะทัาสัปนัมภะถาลมิตานุภาเวนะสีละชมาธิปัญญานภาเวนะพุทธานุภาเวนะธรรมานุภาเวนะสังขานุภาเวนะติจานุภาเวนะอิทานุภาเวนะพะลานุภาเวนะเย่จะทำมานุภาเวนะแตตุราสีติสหจะทำวัคันธานุภาเวนะนวโรกุตระธรรมานุภาเวนะ ตังขิ้กำมคพานุภาเวนะอัฏฐสมาปฏิยานุภาเวนะฉละมพิญญานุภาเวนะจตุสัตยานานุภาเวนะทัสสะภารายานานุภาเวนะสัพพัญญุตยานานุภาเวนะเมตตากรุณาพุทธตาอุเปกขานุภาเวนะสัพพะปริตตานุภาเวนะรัตนะตยานสนานุภาเวนะตุยหังสัพพโะสัพพะโลพระสุคุปตะวะทุกขะทูมานัสสุปายาสาวิระสันตุสัพพะอันตานายะ ปีเวลาันตุสัพพสัาษาคาถากตยหังเวิชชนตัทีคายุตาโหังหงตุวสัตวัสัตวสัตวัสัตวชีวีนัสมันพิภูหงตัวศัพทพธาอาราสัพพะตวาภูมิคังคามหาสมุทตาลคะปทวตาาธาตุหินอนุขันตุเพราะว่าตุสศัพพมังกลังละขันตัวศัพพิตาสัพทุพุทธานุภาเวนัสธาสุตีพระมันตัเดีุวเาะาตัพมังกลังลคัน พวันตุัพมังคพลังรักขันตุสัปฏิาตาสัพพธรรมานุภาเวนัสตาตุลธีพระวันตุเตพระวันตัมังคลังรักขันตุสัปฏิตาสัพพังคันปาวีนัสตาสุติพระวันตุเตโธธมตุศัอยพรสัพพมงคลนักขัดติยาขภูตานางปาปะคานิวาณาปฏิตสารุภาเนะหันตวาตีสังคทวีนักขัดติยาขภูตานางปาปะคานิวารณาปฏิตสารุภาเวนะหันตวารตังพทเวนักขัดติยาขภูตานางปาปะาานิวารนาปฏิจสานุภาเวี นะบทนะค่ะจินักสวดได้นะคาะจินะักนะทุกทีบทที่สิบหกพระเทกและตากถา,าอดีตังนานั้นขมือยานะัปฏิกังคีนะาตาั้งบุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึงและสติตามประยินันตังอัปปันตัญจนะาาาตาังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอนราปัญญานและสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอนยังไม่ถึงปัจจุบันนันจะอยู่ทำมังตถาคาตถานวิปัสสติอัตตังหีรังอตตังกุปปังตั้งุทามะนุ วิธามานุรูเฮยกบุคคลได้เห็นแจ้งทมัยปัจจุบันไม่งอแงนไม่คอนแคลนทำอนั้นได้บุคคลนั้นมึงจะเรียนทำอันนั้นให้กรุดงกคงเท่าเจวะกิจประจับปังกัวชนยาวัดรดางสมีเพิงท,ทำความเพียรเจริญวันนี้แหละให้เราจะรู้ความตายในวันพรุ่งนะหิโมสังคารันตนะีนะมหาสีนีนนิมิตุนา เพราะว่าความแปลกเพศของมบุรดาผู้นี้ผู้มีแต่ยาไหนนั้นไม่มีแมกระด๋อท้งหลายเอวังวิหาริมาตาเป็นโหราตมตันทีตังตังวีที่กระรับโตตีสันโตจิตคเตมุนีติกระรับบุญผู้มีสมบุกสมบัติคลผู้มีประโยชน์แต่อย่างนี้มีความเพียรมีเจตคานทั้งกลางวันและกลางคืนนั่นแหลว่าผู้มีราธิมีเกิดด้วยประการเช่นนี้บทที่เก็ดเพศพินธามปัญจเวีคณาปาถา ชาดาทำมามีชาดังอนาติตาเรามีความแก่ธรรมธรรมดาจะล่วงความแก่ไปไม่ได้พยาธิ่ทำมามีพยาธิมนาติตาเรามีความตายเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงมคความเจ็บไข้ไปไม่ได้มรณะทำมามีเมรณะดังนาติตาเรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงความตายไปไม่ได้สัพเพหิเมตเยหิมนาเปยหินานาภาวุเวนาภาวูเราจัดละเวนเป็นต่างๆคือว่าจาต้องเรื่องผัดพลาดจากของรักของเจริญใจท้าึ้นไปกรรมสมกัมหิกรรมทายา กากรรม่ยูนีกรรมพันธุกรรมปฏิสนาเรามีการประกอบองค์ตนมีกรรเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรเป็นผู้ติดตามมีกรรเป็นผู้พึ่งอาศัยยังกรรมมังกริษามีกรรมยานางวาปาประกังวาตัสสะทายถรหาพระภิกษุนี้อะตารจะทำกรรบันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปปฏิปุณทายาทคือว่าจาได้รับะพกรรมนั้นจสุไปเอวังอัมหิงหินพินหังปัญจเวีคิตาพังราทังหลายคนที่นานาญาณในพระสุภวัเค์